สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไพลินโคมีนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องปรับพื้นฐานก่อนเริ่มเรียนขลุ่ยเพียงออนั่นเองนะคะ ขลุ่ยเพียงออนะคะสรรพนามในการเรียกขลุ่ยเพียงออจะเรียกว่าหนึ่งเลานะคะ ซึ่งมาดูข้างบนนะคะก็จะเป็นสลักไม้นะคะที่มันตันๆนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าด่างนะคะ หรือว่า รูที่แบบปล่อยอากาศของเราหรือว่า ลมของเรานะคะ ปล่อยลงมาเวลาเราเป่านะคะ ตัวนี้จะเรียกว่า ปากนกแก้วนะคะซึ่งเป็นรูที่เป็นอวัยวะที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ7รูตรงนี้จะเป็นรูบังคับเสียงนะคะ แล้วก็อีก1รูนั่นคือรูด้านหลังเป็นรูที่8นั่นคือรูบังคับเสียงเหมือนกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ที่เป็นรูบังคับเสียงแล้วก็จะเป็นรูนิ้วค้ำด้วยนะคะ ซึ่งรูนิ้วค้ำเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะลงข้างล่างมาจะเป็น4รูด้านล่างนี้ รูตรงนี้2รูนี้จะเป็นรูตั้งเสียงนะคะ รูตั้งเสียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูร้อยเชือกนะคะ ก็ร้อยเชือกแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็น ขลุ่ยเพียงออ แบบพื้นฐานปกติเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากนะคะ ซึ่ง รู2รูนี้4รูนี้นะคะ ก็จะไม่ได้มาเป็นรูบังคับเสียง ซึ่งเราจะเล่นแค่8รูนี้เองนะคะ ก็ลักษณะของขลุ่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้ก็เราจะเริ่ม เป่าขลุ่ยกันเลยนะคะ เริ่มฝึกเลยนะคะ ก็ รูนิ้วค้ำเรากดไว้นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มที่ตัวซอนก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานง่ายๆนะคะ ก็คือจับ3นิ้วบนแบบนี้นะคะ ซึ่ง มือซ้ายกับมือขวานะคะ ก็อยู่ที่คนถนัด แต่ส่วนมากนะคะ ก็จะใช้มือซ้ายไว้ด้านบนนะคะ เพราะว่าในการเล่นเครื่องสากลก็จะใช้บังคับเป็นมือด้านซ้ายนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะถนัดมือขวาก็ใช้มือขวาได้ค่ะ แต่นี่ครูใช้มือซ้ายนะคะ ก็รูนิ้วค้ำแล้วก็3ตัวบนแบบนี้ จะเรียกว่าตัวซอนนะคะ พื้นฐานเริ่มแรกเราจะเริ่มเป่าแค่ตัวซอนก่อน เสียงจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวซอนนะคะ ซึ่งถ้าปกติในเวลาจับนะคะ ก็จะใช้มือ นิ้วโป้งด้านล่างก็บังคับด้วยนะคะ จะไม่งั้นขลุ่ยจะตกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะไล่ขึ้นนะคะ แบบนี้ ก็จะเป็นลานะคะ ก็ซอนลา ตัวต่อไปก็จะเป็นที แบบนี้นะคะ แล้วก็โด โดจะปล่อยนิ้วข้างล่างค่ะ แต่นิ้วชี้ก็ยังอยู่ที่เดิม ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ลองได้ดูนะคะ แบบนี้นะ ถ้าเกิดใครเป่าแล้วเสียงไม่เหมือนของครูนะคะ อาจจะประหลาดนั่นคือลองดูนะคะว่านิ้วเราเนี่ยแบบนี้ปิดรูสนิทหรือเปล่านะคะ ลองเช็คดูนะคะ อีกครั้งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปด้านล่าง เราจะไล่ลงก่อนนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นฟา มี เร โด โด นี่คือโดต่ำนะคะ อันนี้จะเป็นโดสูงที่เราเล่นกันเมื่อกี้จะเป็นโดสูงนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ฟานะคะ มีค่ะ เร คือโดนะคะ ก็จะไล่ขึ้นไล่ลง เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เริ่มเป่าให้คล่องนะคะ ซึ่งในการเป่าเนี่ยก็เสียงต้องออกเป็นคำโตๆแบบนี้นะคะ โตๆแล้วก็เสียงดังแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป่าแล้วเสียงไม่เหมือนอย่างที่คุณครูเป่านะคะ ก็ลองตรวจสอบดูนะคะมืออาจจะปิดรูไม่สนิทนะคะ หรือว่าจับมือผิดนิ้วผิดหรือเปล่าลองดูใหม่นะคะ ฝึกแบบนี้ให้คล่องนะคะ และเราก็จะเริ่มในการเป่าทำนองเพลงแต่ละเพลงเป็นเพลงอย่างง่ายนะคะ เพื่อให้ เป็นพื้นฐานของเราในการเริ่มเรียนขลุ่ยเรานะคะ ลองดูค่ะ ค่ะเราก็จะต่อจากสิ่งที่เราเรียนรู้ไปนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือการไล่โน้ตนะคะ ในการจับโน้ตมือในการจับใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาเริ่มมาลองเป็นทำนอง แบบว่าอย่างง่ายก่อน ซึ่ง จะใช้2นิ้วล่างให้ชินๆนะคะเพราะปกตินะเขาจะเล่นบ่อยกันนะคะเพลงไทย ก็จะเป็นมีซอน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  ลาซอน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 นะคะ ลองดูนะคะ ลองจับตามไปด้วยกันนะคะ อีกรอบนะคะ สังเกตอะไรไหมคะ ก็เสียงของเราจะเป็น วิธีการเป่านะคะ จะเป็นการเป่าแบบ นั่นคือการเป่าเสียงให้มันจะมีเสียงที่แบบว่าโตๆคำเดียวนะครับ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็ลองฝึกดูนะคะ ก็ใครที่ได้แล้วไปต่อได้เลยนะคะทำต่อได้เลย แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ เมื่อกี้เป็น ออกให้มาเป็นคำๆคำๆใช่ไหมคะ ในขั้นต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นอะไรไหมคะ ก็ จะเป็นการกระพริบหรือกระปิบกระปิบเสียงนะคะ ให้มันดูเพราะกว่าเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นนะคะ คือเราเนี่ยจะกระพริบ นิ้วนิดนึงนะ การกระดิกนะคะ หรือว่าการกระพริบนะคะ กระพริบแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นในการ เป่าขลุ่ยเพียงออนะคะ ขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่เราได้ยินอย่างเช่นเพลงไทยเดิมนะ ในการเป่าขลุ่ยก็จะมีเสียง กระพริบแบบนี้นะคะ ก็จะแสดงอารมณ์ของเพลงได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็สำหรับคนที่ได้แล้วไปต่อพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็ ย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายๆนะคะ พื้นฐานของการเป่าเลยนะคะ ก็ขั้นต่อไปก็จะ up level ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็น เห็นไหมคะ ก็คือจากการมีเสียงกระพริบหรือปริ่มนั่นเองนะคะ ก็ยังจะมีการสั่นลงของเสียงนะคะ เป็นการใส่อารมณ์ของเพลงเข้าไปอีกนะ นะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ